จังหวะนี้ฉี่ยังไง ฉี่ยังไง ผมเหยียบไปหนึ่งทีได้ตายเลย สวยครับ เรียบร้อย มีของอะไรจะเก่ง แต่เราไม่มีเราก็ซวยแค่นั้นล่ะ แต่ละ เฮ้ย อุ้ยฉี่สวยสีชอชอช่วยไปชมไปชมไปเข่งเข่งเรียบร้อย เสร็จกูไอ้สัตว์ไปแล้ว เชี่ยคนไทย คนเอ้ย มีตัวอยู่ แล้วผมเหยียบไปหนึ่งที เรียบร้อยได้หนึ่งตัวครับต้องได้เล่น จังหวะนี้ต้องได้เล่น เหยียบหัวไปหนึ่งที แล้วไป อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับ double kill หรือว่าอะไร หรือว่ายังไง แล้วผมเอา แล้วผมโดดเหยียบไปหนึ่งที แล้วหลบ หลบ หลบไปหนึ่งที กูหลบก่อน เฮ้ยเพื่อนสวย สวยจัด แล้วผมโดดเหยียบ ไปหนึ่งที หลบไปหนึ่งที กดซื้อเกิด แล้วผมโดดเหยียบ เฮ้ย กูตาย ซื้อสับเคี้ยว แล้วเพื่อนผมเอามาอ่ะฮะ เราค่อนข้างที่จะเก่งอะ <laughs> หยอก ไม่ใช่อยู่ที่ตัวปะอยู่ที่คนเล่น อันนี้ไม่น่าใช่นะ กูว่า สวัสดีครับทุกท่านอยู่ผมPondOverlordและเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนี่ย ผมก็สามารถกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมได้ตามปกติแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวของ Keera สาย full damage นั่นเอง หรือว่าสายพลังแฝงสีแดงนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวของ Keera ต้องบอกเลยว่าเขาเฉิดฉายในพลังแฝงสายโล่หรือว่าสายสีเหลืองนั่นเอง แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวของพลังแฝง Curse of Death หรือว่าพลังแฝงสายสีแดงครับผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าใน meta ก่อนๆเนี่ยตัวของ Keera เฉิดฉายมากในพลังแฝงของ Curse of Death ซึ่งเป็นพลังแฝงที่ดีและแรงที่สุดนะตอนนั้นนะ แต่เนื่องด้วยเวลาที่ผ่านมานานพอสมควรเนี่ยทำให้มีฮีโร่หลาย ๆ ตัวที่สามารถ burst Keera ช็อตเดียวตายได้ ถ้าเราไม่ระวังนั่นเอง จึงทำให้พลังแฝง Curse of Death เนี่ยไม่เป็นที่นิยมมากสำหรับในหมู่ผู้เล่นทั่วๆไปนะ แต่ต้องบอกเลยว่าพลังแฝง Curse of Death เนี่ยเป็นพลังแฝงที่ดีและแรงสะใจทุกท่านแน่นอนครับสำหรับสายสีแดงนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่า ผมจะเล่น Keera มาในรูปแบบไหนทำให้พลังแฝงเนี่ยดึงประสิทธิภาพออกมาได้มากที่สุดนั่นเองครับผมนะ แต่ก่อนที่จะไปดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมใจมากเลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากผมด้วยนะครับผมนะ ก็เราไปดูกันในตัวเกมเลยดีกว่าครับผมนะ ไปกันเลยครับ ต้องบอกเลยว่าแรงสะใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพลังแฝงสายสีแดงนะครับผมนะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็น วันนี้ผมกด2นะมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งแม่งจะดึงกูปะเนี่ยเคเพื่อนผมกันเนี่ยนะครับผมนะ ได้อยู่ได้อยู่เคเราจะมาเริ่มกันที่ป๊อปฟ้ากันก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าตัว Keera เนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้ mana นะ ผมคิดว่าถ้าเติมล่างน่าจะคุ้มกว่า ไม่รู้ดิ อันนี้คือไม่รู้เลยแบบ ใช้ใจล้วนๆ โอเคฟาร์มไปก่อนนะผมนะอุ้ยบนได้สวยจัดครับเปิดบัตรไปแล้วนะ ถ้าให้ดีเนี่ยเล่น Keera เราควรจะอัพตัวของ skill 2นำนะเพราะว่าตัวของ skill 2เนี่ยจะได้ใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อยในการหลบพวก skill หรือว่า นั่นแหละส่วนใหญ่จะเอาไว้หลบ skill นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเค เอ้ยโอเคนึกว่าดึงโดน เราเคลียร์ creep ไปเลยดีกว่าครับผมนะเพราะว่า mage เราน่าจะมาช้านิดนึง โอเคแล้วกลับไปฟาร์มต่อครับผมนะ ชิวๆครับผมเล่นไปก่อนต้นเกมตัวของ Keera เนี่ยบอกเลยว่าตัว ของเขาเนี่ยอาจจะเก่งก็ต่อเมื่อเขาได้ดาบแซดนะก็คือ item 3อย่างแรกก็จะเป็นตัวของโลกิเคิร์ด รองเท้าอะไรก็ได้ช่างแม่งแล้วก็ตัวของดาบแซดนั่นเองแล้วก็กระโดดไปแต่โอ้โหโดนจุบอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้ต่อเดี๋ยวโอเค ใจเย็นๆนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับผมแต่เราไม่มี ulti แล้ว20 วิ กลางเคลียร์ครับผมน่าจะรอเอ้ยอ้อยเข้าอ้อยเข้าอ้อยเข้า ผมว่าผมเดี๋ยวนะ ได้มั้ง ก็อยู่ล่างกันหมดอะ อ้อยอยู่ตรงนั้นตัวเดียวนะ ผมดูก่อน จุบแล้วจุบแล้วจุบแล้วมังกรครับมังกรมังกรโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนโอเคหลบไปก่อนครับ ตีมังกรครับตีมังกร แต่เหมือนว่า carry เราจะไม่อยู่นะจะได้ปะเนี่ย เหมือนจะไม่ได้เลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ครับโอเคผมไปละเจอกัน เฮ้ยโอ้โห mage ผมโดนว่ะสวยจัดแบบนี้แบบนี้ยังไงครับแบบนี้ฟาร์มต่อ <laughs> แบบนี้เขาเรียกว่าฟาร์มต่อครับ ผม PondOverlord ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพโดยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คนเลยทีเดียว คลิกที่นี่เลย www.cleverpaygame.com เติม RoV วันนี้เพียงใช้แค่ OpenID คุ้มถึง 3 ต่อเลยทีเดียวนะ ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม กิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจนั่นเองลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียว และนำโค้ดของผมปอนเนี่ยไปใส่ในการชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มจะจัดเลยนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับ ก็ตามนะครับทุกคนเอาโค้ดของผมตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นำไปใส่ก็ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับทุกคนอย่าลืมซะล่ะเป๊คุ้มนะจ๊ะ จริงๆจะออกดาบแซดเลยก็ได้ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าได้ดาบแซดแล้วตัวของน้องจะเก่งนะครับผมนะ แต่ว่าเราออกไปจริงเอ้ยจุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว หลบก่อนใจเย็นโดดย่ำไปหนึ่งที แล้วผม โอ้โหอ้อยมาจากไหนวะสัตว์ แล้วใครซวยฟาร์มต่อครับผม ค่อยเล่น ค่อยเล่นได้ เราต้องค่อยๆเล่นนะ บอกตัวเองเนี่ย เชี่ยโดนเยอะเกินไอ้เคียวอ้อยโดดแล้วครับอ้อยโดดแล้ว อ้อยโดดแล้วอ้อยโดดแล้วแล้วผมยังไงต่อหุ้ยมันต้านซีซี ฟ้าผมจะขึ้นนะผมต้องฟาร์มต่อ นะครับผมเพื่อให้การเงินมันฉีกขึ้นไปอีกแล้วเราจะได้แบบว่า สู้เขาได้นะจ๊ะ โอเคอุ้ย บนเยอะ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 เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเพื่อนๆรอแป๊บ รอแป๊บครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เถื่อนจัดเถื่อนจัดแล้วผมตีแล้วผมมั่วโอ้โหเยี่ยนดีหนีกู ให้ได้บนนะผมว่า อยู่ในนี้หรือเปล่าปั๊บไม่มีแล้วโอเค กวนตีครับเพื่อรอ เพื่อรอจังหวะนี้ฉี่ยังไงฉี่ยังไงผมเหยียบไปหนึ่งทีได้ตายเลยสวยครับเรียบร้อยหนึ่งคิวผมมาแล้ว แล้วหนึ่งคิวผมมาแล้วไง บอกเลยว่าเอาสุดจังหวะเนี้ย น่าจะยาวได้นะหัวเวฟนี้แล้วผมน่าจะต้องกลับ เฮ้ยอ้อยอยู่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 โอเค โอเคจะเอาต่อปะล่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาดีกว่าผมว่าเอาเจ๊งน่าจะดีกว่าเอาอ้อยยากครับผม โอเค เล่นได้เรื่อยๆเราเล่นได้เรื่อยๆบอกเลย ถ้ามีของเราจะเก่งแต่เราไม่มีเราก็ซวยแค่นั้นล่ะแต่ร่างเราโดนนะเหมือนว่าร่างเราจะโดน ผมเนี่ยปิดได้ปะ จังหวะนี้กูมาแล้วคนไทย มีตัวอยู่แล้วผมเหยียบไปหนึ่งทีเรียบร้อยได้หนึ่งตัวครับ โอ้ย ดีนะมันไม่ใช่วีล่าตรงนั้นน่ะแต่ได้อยู่ครับ ถึงเขาจุ๊บเราเราก็ไม่เป็นไรนะถ้าเรากด skill 2ทันหรือว่าเราอยู่ในกำแพงเราก็จะไม่โดนแบบซีซีนั่นเองนะ มีคีล่า เป็นป่าที่ผมบอกว่าเก่งมากๆไม่ว่าจะแบบ เล่นใน rank ไหนก็แบบตัวของเขาค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่เล่นแบบ หาป่าเล่นก็แนะนำครับคีล่าตัวของเขาเก่งมากๆครับ เฮ้ยอุ้ยฉี่สวยสีสวยช่วยช่วยช่วยชมไปชมไปเช่งเช่งเรียบร้อยเสร็จกูไอ้สัตว์ไปแล้ว เชี่ย เฮ้ย ดักได้ปะ ผมว่าต้องมีตัวขึ้นมา สัก1 ถึง 2ตัว แต่มันจะมีตัวเดียวมันจะมีอยู่ตัวเดียวเรียบร้อยครับ โหแบบอ่านเกมไง พอดีว่าพี่ปอนอ่านเกมเป็น โอเคครับผมได้ดาบเส้นแล้วบอกเลยว่าแค่นี้เราก็แรงแล้วเฮ้ยโอ้โหมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่มันจะโอ้โห เฮ้ยกูเกือบตายตัดตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอเคได้วับแดงครับโอเคต้องถอยครับต้องถอย เรารอช่วยเพื่อนแล้วนะ โอเคเพื่อนเรามีล้างครับผมสวยจัด ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จริงๆถ้าไม่กดล้างก็รอดนะแต่ว่า พอดีว่าวีล่ามาไง <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องกด เราดูเชิงก่อนนะ น่าจะได้กลางครับผม เดี๋ยวเรากด ulti ไปเลย บอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องได้เล่น จังหวะนี้ต้องได้เล่น เหยียบหัวไปหนึ่งที แล้วไป อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับ double kill บอกเลยว่าโคตรแรงแซงทางโค้งแซงเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไปตีบ้านก่อน โอเค สวยครับสวยสวยจัด บอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะ แรงมากๆเลยนะครับผมนะ ผมว่าถ้าเหยียบหนึ่งตัวเนี่ยตายชัวร์ๆแน่ๆ นะ แต่จริงๆเนี่ยเซตเมื่อก่อนเขาจะไม่ออกตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟอสการ์ดนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปไปเนี่ย คือตัวของคีร่าเนี่ยจะโดนตัว burst แบบช็อตเดียวตายซะบ่อย ก็เลยทำให้ ไอเทมอย่างแบบฟอสการ์ดเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับตัวของคีร่านะครับผมนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะออกเป็นตัวของมงกุฎ เพราะว่าแบบ แรงมากๆนั่นเองนะ ขี่เพื่อนสวยจัดครับ ส่วนนี้เรา6-1-0นะครับผมนะ บอกเลยว่าไม่มี assist เลย แบบ damage เราแบบค่อนข้างที่จะแรงจัดๆเลยนะครับผม เนาะ แบบว่าสายพลังแฝงสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะ แต่ว่าสายที่แบบ balance สุดก็แนะนำให้เป็นโล่ครับผม เล่นง่ายมาก นะจ๊ะโดดไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าโคตรเก่งได้ฟอสการ์ดแล้วครับผม บอกเลยว่าไอเทม key สำคัญของคีร่าเหมือนกันนะ ก็จะได้เกราะค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวของฟอสการ์ด แล้วก็ทำให้ตัวของเขาถึกมากๆ ถ้าเล่นกับพลังแฝงโล่เนี่ยบอกเลยว่า รอดแบบ รอดง่ายมาก แล้วก็ โอ้โหผมนึกว่ามันจะโหดมาอีกที มันไม่โหดว่ะ ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้บนนะ ulti cooldown ไวมากนะ ตัวของคีร่า สามารถแบบว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยครับผม แต่ผมแนะนำว่าต้องมี ulti นะ ก่อนที่จะเล่นนะ ถ้าไม่มี ulti ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่า กด ulti แช่ไว้ได้เลยครับผม ไล่เลย <laughs> ไล่เลยลิ้นพัน ลิ้นพัน ตีบ้านก่อน จุ๊บไปทำไม จุ๊บแล้วได้อะไร flick เปล่า เอ้ย นึกว่าจะ flick เฮ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็น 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 ไม่มี ulti แล้ว ไม่มี ulti ละ แต่ตอนนี้มีแล้ว มีแล้วกดแล้วผมไปเอา dark ก่อน <laughs> โอเค บู damage แรงมากนะครับผม บอกเลยว่า แนะนำให้เล่นจริงๆ ตัวของคีร่า นะจ๊ะ โอเคเฮ้ย เมื่อกี้ผมจะปล่อยบนไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไปโผล่กลางวะ อะไรของแม่ง โอ้ จบเลย ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ ได้อยู่ อ้อยอยู่ล่างนะ รอเล่น รอเพื่อนเล่น แต่ไม่เล่นเพื่อน เดี๋ยวโดนเพื่อนเล่น พูดเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยล่างโดนล่างโดนล่างโดน ล่างโดนแต่ว่าด้านหน้าก่อนผมเอาด้านหน้าก่อนเฮ้ยฟิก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 แก๊กฟิกครับแก๊กฟิก แก๊กฟิกคือแก๊กฟิกคือเฮ้ยล่างโดนล่างโดนล่างโดนขอได้ไหมตัวนี้ แล้วผมหลบไปหนึ่งทีแล้วโดดเหยียบเรียบร้อย บอกเลยว่าโคตรแรงนะเจ๊ แรงจะจัด ผมตีป้อมเรียบร้อยครับ เขียนได้สตาร์บอมนูมาละ บอกเลยว่าแค่นี้ก็แบบว่า หน้าสั่นบอกเลย ตัวอะไรโดนก็ตายนะ ต่อให้แบบเป็นแท้งตัวถึกอย่างแบบ โตโร่อย่างนี้ก็ตายนะตัวของสกัดก็ตายนะตัวคีร่านี่คือแบบชนะแบบ หลายตัวมาก อุ้ยสวยจัดแล้วผมเหยียบ สวยจัดแต่ผมไป <laughs> ปล่อยช้าไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหลบไปหนึ่งทีแล้วหลบไปอีกหนึ่งทีนะ ทำได้อย่างนี้เลยตัวของคีร่าโคตรเก่ง เฮ้ยโอ้โหลืมไปว่ามันยังไม่ได้อันติ น่าจะรอนิดนึง มาปะวะ มาเหอะ ผมจะได้กดอันติ ไม่มาวะเอ้ยมา รอบนึง3 2 1 0แล้วผมโดดเหยียบเหยียบโดดโดดจืบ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 เรียบร้อยโคตรแรงบอกเลยพลังแฝง Curse of Death ผมทำงานไงประเด็นอะ บอกเลยว่าแรงจัด <laughs> ก็ฟังหมดครับ เติมเลือดก่อนเติมเลือดเชี่ย แม่งตัวโกงจริงๆแบบคือรุ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวของดูดเลือดเลยนะแต่ว่า ไอการที่เขาดูดเลือดได้เนี่ยคือตัวของ passive ของเขานั่นเองนะ บอกเลยว่าเป็นป่า meta ที่โคตรจะเก่ง เก่งแบบเก่งมากๆผมว่ายังไงก็ติด meta ยาวๆถ้าแบบว่าไม่มีการปรับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าแบบว่าทำให้ตัวของป่าเนี่ยกากลงกว่านี้นะ แม่งเดี๋ยวนี้แม่งป่าไม่มีที่ยืนในสังคมละคือแบบไม่ใช่ตำแหน่งแบกอะ ประมาณนั้นเลยนะ โอเค ค่อยเล่นครับค่อยๆเล่นรอได้เรารอได้ รอ ulti ได้ครับ รอ ulti อย่างที่ผมบอกรอ ulti ก่อนใจเย็นนะ เฮ้ยเฮ้ยสวยจัดสวยจัดโดดทันปะเฮ้ยมันโดดทันมันโดดทันแล้วมันล็อกแล้วมันจุ๊บโหโอเมนก่อน โหมันไม่เข้าอ่ะมัน skill 2อ่ะเฮ้ยผมเหยียบ โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าจะเฮ้ยเฮ้ยได้สวยจัดสวยจัดเรียบร้อยครับ1ตัวสวยจัดครับ แม่บอกเลยว่าเพื่อนเอาสุด แล้วเพื่อนผมเอาจริง แล้วผมเอาจริงกับเพื่อนแล้วมันเอายังไงต่อแล้วผมคว้าหลบไปหนึ่งทีแม่ โหดจริงอะไรจริง คีล่าเดี๋ยวผมเอาบนก่อนเอาบนก่อนจีนนะ ผมมีอันตีอยู่ผมไม่กลัวผมไม่กลัว แล้วผม เฮ้ยโอ้โหนึกว่าโดนตกใจตกใจไว้ก่อน ตกใจก่อน วาดาครับวาดาวาดา บอกเลยว่า มันนัวจัด นัวจัด คีล่าเล่นได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ว่า คือเขาไม่มีตัวฆ่าเราได้แหละเราค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะ <laughs> หยอก ไม่ใช่อยู่ที่ตัวปะอยู่ที่คนเล่น อันนี้ไม่น่าใช่นะกูว่า ตรงกลางมันจะมีไฟ แล้วผม เรียกกลางเลยครับผมนะ56วิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบได้สวยจัดสวยจัดแล้วผมโดนจุ๊บแล้วผมโดนจุบเฮ้ยอุ้ย กูโดนเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กูโดนเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กูโดนเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ ไอ้สตันหลายรอบจังวะน้องแล้วผมโดดเหยียบโยดโดดหลบไปหนึ่งทีแล้วผมอุ้ยเชี่ยติดเคิร์ดไอ้เหี้ยกูตาย เอา dark เพื่อนเอา dark เอา dark เอา dark ใจเย็นครับ ใจเย็นครับเอา dark ก่อนครับ ช่วยกูช่วยกูช่วยกู carry มึงเดินมาดิ <laughs> รอเชี่ยเลยล่ะเดี๋ยวกูก็ตายหรอก เย้ เอา dark ก่อนเอา dark ก่อน ก่อนที่เราจะซวย ก่อนที่เราจะซวยโอเค ได้ dark แล้วครับสวยจัด โอเคครับสวยเพื่อนๆ โอเคกลับมา ตามต่อวันนึง เพื่อที่แบบว่า เอาของ เดี๋ยว กูจะเอาของไปกูมีเงินไปซื้ออะไรอีกวะ เฮ้ยเหมือนจะมีตัว เดี๋ยวผมเซตก่อเกิดกับเคลียร์ไว้ก่อนนะ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนแต่ไม่โดนผมไม่โดนเพื่อน หรือว่าอะไรหรือว่ายังไงแล้วผมเอาแล้วผมโดดเหยียบไปหนึ่งทีแล้วหลบหลบหลบไปหนึ่งทีกูหลบก่อนเฮ้ยเพื่อนสวยสวยจัดแล้วผมโดดเหยียบ ไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งทีกดซื้อเกิด แล้วผมโดดเหยียบเฮ้ยกูตายซื้อสับเคี้ยวแล้วเพื่อนผมเอามาอ่ะฮะ <laughs> เชี่ย กูมาดูจุดอันติเพื่อนแม่งเพื่อนกูไม่มีอันติอ๋อเชี่ยโดดติดอีกอ่ะ เอาเต็มที่ครับน้อง แต่จังหวะเมื่อกี้ผมแบบสับไวมากบอกเลยว่า ผู้เล่น PB เก่าแล้วเพื่อนผมเอาแล้วผมเอาสุดผมโดดเหยียบแล้วผมรอเฮ้ย อย่าทำแบบนี้สวยได้อยู่แล้วมันยังไงทำยังไงผมหลบไปหนึ่งทีแล้วผมรอปล่อยเรียบร้อยครับ บอกเลยว่าสุดจัดแล้วผมตีบ้านเลย <laughs> ไม่ตีก็ไม่จบอะกูบอกเลยเกมเนี้ย โอเคครับสวยจัดบอกเลยว่า เพื่อนผม save ดีมากนะครับผม แม่ บอกเลยว่าเอาเรื่องจัด แบบอยากจะบอกว่าไม่ใช่อยู่ที่ตัวละครแต่อยู่ที่คนเล่นนะครับผม คนขี้อะไรขิงตัวเองวะเนาะ MVP ครับผมนะสำหรับเกมนี้ก็ เพียงค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับผมน้องๆมา บอกเลยว่า มาเอาจริง เอาอะไรก็ไม่รู้ไม่บอก MVP นะครับ ตานี้ kill ไป 12 ตาย 2 นะครับผมนะ ก็ item ก็ประมาณนี้เลย ส่วน damage ก็ 100,000 ครับผม ก็ไม่ได้ damage อะไรมากมาย ก็ตามนี้ครับผมนะสำหรับตัวของ Keera ก็ อย่างที่ผมบอกว่าพลังแฝงที่ดีที่สุดนะ ปัจจุบันนี้เป็นพลังแฝงของโล่นะครับผมสายสีเหลืองนั่นเอง ก็ลองไปฝึกเล่นกันได้นะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากเล่นสายสีแดงเนี่ยก็พยายามดูตัวฝั่งตรงข้ามในการใช้พลังแฝงนี้ด้วย เพราะว่าตัว burst เนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้เพียงเท่านี้ bye bye ครับ แล้วเจอกัน